18 สิงหาคม 2566 บัตรสวัสดิการแห่งรัฐ ล่าสุดวันนี้ได้เงินสูงสุด 615 บาท เงินค่าเดินทางเหลือถอนเป็นเงินสดได้ไหม บัตรคนจน บัตรเก่า ก่อนทิ้งบัตรทำแบบนี้ เงินดิจิตอล 10,000 บาทได้จริงเมื่อเกิดสิ่งนี้ มีโครงการอะไรได้เงินอีกบ้าง วันนี้ครับ 18 สิงหาคม 66 นะฮะ วันนี้มาพูดคุยเรื่องสำคัญจากที่ผมได้ทำคลิปล่าสุดไปนะครับ ว่าบัตรสวัสดิการแห่งรัฐในวันนี้เนี่ยจะได้เงินสูงสุดถึง 615 บาท รายละเอียดเนี่ยเดี๋ยวเรามาดูกันแล้วไล่ไปทีละจุดเลยนะครับ เริ่มแรกครับก็คือเงิน 615 บาทเนี่ยประกอบไปด้วยเป็นเงินค่าไฟฟ้า 315 แล้วก็ค่าน้ำ 100 บาท โดยเงินตรงนี้บอกเลยว่าคุณจะไม่ได้เป็นเงินสด แต่ว่าจะได้เป็นค่าใช้น้ำไฟฟรีนะครับ โดยค่าไฟเนี่ยจะฟรีนะครับ หากคุณใช้ไม่เกิน 315 บาท ก็ฟรี 315 บาทไปเลย ถ้าน้ำเนี่ยจะฟรี 100 บาท แต่คุณต้องใช้น้ำไม่เกิน 315 บาท ก็จะใช้น้ำฟรี 100 บาทไปเลยนะครับ ตรงนี้เนี่ย 315 บวก 100 ก็เป็น 415 บาท นะ 315 บวกกับ 100 เป็น 415 บาท อันนี้คือเงินที่ทุกคนได้รับนั่นเอง สำหรับคนที่ลงทะเบียนค่าน้ำกับค่าไฟฟรีนะครับ ในส่วนต่อมาก็เป็นเงินสำหรับ คนที่มีบัตรประจำตัวผู้พิการนะครับ จะได้เบี้ยความพิการ 200 บาท ก็คือได้ต่อเดือนนะครับ โดยอีกแล้วเนี่ยต้นเดือนของสิงหาเนี่ยวันที่ 10 นะครับ ก็ 10 ที่ผ่านมานะครับ นะก็ 10 สิงหาหลายคนก็ได้ไปแล้วนะครับ 800 นะครับ บางคนก็ได้ 1,000 โดยในวันนี้นะครับก็จะได้ 200 บาท เข้าไปในบัตรสวัสดิการนะครับ ต้องอย่าลืมนะ อันนี้จะเข้าก็คือจริงๆแล้วเนี่ยอันนี้จะเข้าบัญชีธนาคารนะครับ ที่คุณไว้ผูกไว้ แต่มันเป็นคนอาจถ้าคุณ ใส่คนละบัญชี ที่ไว้กับทางภาครัฐนะครับ คุณให้บัญชี ของเบี้ยบัตรตัวเบี้ยผู้พิการเนี่ยคุณให้บัญชีหนึ่ง ให้บัญชีอีกบัญชีหนึ่งในบัตรสวัสดิการ ให้บัญชีไหน ถ้าให้บัญชีเดียวกันเงินก็เข้าบัญชีนั้นนั่นเองครับ โอเค ก็ลองไปดู นะฮะในส่วนแรก ต่อมาเงินค่าเดินทางหลายคนเนี่ยพิมพ์มาสอบถามผมกันเยอะมากครับว่าเงินค่าเดินทางเนี่ย เงินค่าเดินทางของบัตรสวัสดิการแห่งรัฐนะครับ ก็คือมี 750 บาทเนี่ยตรงนี้เนี่ย หลายๆคนบอกว่ามันเหลือนะครับ หลายๆคนบอกบางเดือนเนี่ยไม่ได้ใช้เลย 750 บางเดือนก็เหลือต้องเยอะนะครับ500 700 600 บางคนก็เหลือเยอะมากทุกเดือน จะถอนเป็นเงินสดได้หรือเปล่า ตรงนี้ผมบอกทุกท่านตรงๆเลยนะครับ ว่า 700 ถอนเป็นเงินสด ไม่ได้นะครับ ถอน เงินสด ผมใช้เป็นกากบาทแล้วกันจะได้เห็นภาพ ไม่ได้ นะครับ ก็คือไม่สามารถถอนเป็นเงินสด ไม่ได้นะครับ ถอนไม่ได้เพราะว่า750ตรงนี้เขาให้ใช้กับ เป็นการขนส่งนะครับก็บอกไว้เลยว่าถ้าเกิดว่าคุณเนี่ยมีเวลาก็ไปใช้ขนส่งรถไฟก็ได้นะครับรถไฟเนี่ยค่อนข้างราคาเนี่ยไปกลับก็หลายบาทแล้วนะ ถือโอกาสไปเยี่ยมญาติหรือไปเที่ยวในพื้นที่ ที่อยู่ใน บริเวณรถไฟได้เลยครับซึ่งที่รถไฟเนี่ยคุณค้น Google เนี่ยจะมีเยอะมากเลยนะครับก็ไปลอง หาโอกาสเที่ยวหา ไปเสพความสุขได้เลยนั่นเองครับ โอเค อันนี้นะครับ ต่อมานะครับอันนี้คือ750ถอนไม่ได้ แล้วก็บัตรคนจนบัตรเก่านะครับหลายๆคนอย่า กำลังจะทิ้งบัตรนะครับบอกเลยว่าถ้าคุณดูคลิปนี้แล้วอย่าเพิ่งทิ้ง ทำไมถึงเป็นเช่นนั้นเพราะว่า เป็นไปได้ว่าคุณอาจจะมีเงินเหลืออยู่ในบัตรนะครับ ซึ่งหลายๆคนเนี่ยบางคนก็เช็คว่ามีบางคนก็เช็คว่าไม่มีซึ่งแต่ละคนเช็คไม่เหมือนกันบางคนเช็คอาจจะมีเงินเหลือ บางคนก็มี 2,000 บางคนก็ 3,000 บางคนก็ 5,000 บางคนก็ 8,000 กว่าบางคนเป็นหมื่นก็มีนะฮะ โดยตรงนี้เนี่ยวิธีการที่คุณจะเช็คได้นะครับล่าสุดผมมีทำคลิปหนึ่งว่ามีคนที่มีเงินสูงสุดนะครับ 8,750 ซึ่งตรงนี้เนี่ยบอกเลยว่าไม่ได้ได้ทุกคนนะหลายๆคนฟังคลิปนะครับก็เข้าใจไปว่าได้ทุกคนแต่จริงๆแล้วมันไม่ได้ทุกคน เงินตรงนี้ได้เฉพาะคนที่ ไม่เคยกดออกมานะครับเพราะว่าบางคนเนี่ยเขาสะสมเป็นไม่ว่าจะจ่ายค่าน้ำค่าไฟอะไรเงี้ยแล้วสะสมเอาไว้ ซึ่งเวลา มันสะสมรวมหลายๆเดือน มันก็จะเยอะพอเยอะปุ๊บ ก็รวมๆกันก็หลายยอดหลายบาท แต่หลายๆคนนะครับก็ไม่ได้ไปกดออกมานะและหลายๆคนค้นพบเงินแล้วนะครับบอกงี้ด้วยนะครับอย่าลืมไปกดมาด้วยนะถ้ากดไม่ได้ก็ให้ไปสอบถามที่ธนาคารกรุงไทยก็ได้นะครับเดี๋ยวเขาจะบอกวิธีการให้คุณกดออกมาทำอย่างไรนั่นเองครับ โอเค แล้วก็ อันนี้ก็คือเรื่องบัตร สวัสดิการแห่งรัฐนะครับสามารถดูได้หลังวิดีโอนี้นะ วิธีการแล้วก็เงินดิจิตอล 10,000 บาทเนี่ยจะได้จริงนะครับเมื่อเกิดสิ่งนี้นะครับก็เกิดการจัดตั้งรัฐบาล ของทางฝ่ายพรรคเพื่อไทยนะ เมื่อเกิดสิ่งนี้ก็คือพรรคเพื่อไทย นะครับ เกิดพรรคเพื่อไทยได้จัดตั้งรัฐบาลนะครับ เมื่อไหร่พรรคเพื่อไทยได้จัดตั้งรัฐบาลโอกาสที่เงินดิจิตอล 10,000 บาทจะ เป็นได้จริงเนี่ยจะเกิดขึ้นสูงมากนะครับแต่ถ้าเกิดว่า ไม่มีการพรรคเพื่อไทยไม่ได้ขึ้นจัดตั้งรัฐบาลก็โอกาสจะยากนะครับเพราะว่าโครงการนี้เป็นของโครงการพรรคเพื่อไทยนั่นเองครับ แต่ถ้ายังไม่มีเนี่ยตรงนี้ก็จะเป็นรายละเอียดที่เขาแจ้งกันมาแต่ยังไม่สรุปว่ามีนะครับ โอเคแล้วโครงการอะไรเนี่ยแจกเงินอีกบ้างนะในช่วงเวลานี้ณช่วงเวลานี้นะครับจะเป็นโครงการที่ทุกท่านได้รับกันอยู่เป็นประจำอย่างบัตรสวัสดิการก็อย่างบัตร เด็กเงินอุดหนุนเด็กเงินอุดหนุนบุตรนะครับเงินสงเคราะห์เด็ก เงินผู้เบี้ยผู้พิการนะฮะ เบี้ยผู้สูงอายุ เงินตรงนี้คือเงินพื้นฐานที่ทุกท่านได้เป็นสวัสดิการของรัฐนะครับ แต่ถ้าเป็นเงินโครงการใหม่ๆอย่างเช่นพวกคนละครึ่ง เราชนะ โครงการเราไม่ทิ้งกันหรือจะเป็นชื่อโครงการใหม่ๆอย่างเงินดิจิตอลเนี่ย อะไรพวกนี้ ตอนนี้ยังไม่มีอะไรที่เป็นรูปธรรมหรือว่าเป็นรูปร่างที่ชัดเจนว่าจะออกมาทำ ถ้าจะเป็นรูปร่างชัดเจนเนี่ยมันจะต้องมีการจัดตั้งรัฐบาลก่อนช่วงนี้ครับแล้วก็ รัฐบาลไหนเขาก็จะทำโครงการที่เกี่ยวข้องของเขา ขึ้นมาที่เขาให้คำมั่นสัญญากับประชาชนว่าจะทำโครงการไหนนะครับ ซึ่งแต่ละพรรคก็ไม่เหมือนกัน นะฮะถ้าเป็นพรรคก้าวไกลเขาจะเป็นโครงการเบี้ยผู้สูงอายุเพิ่ม 3,000 ใช่ไหมครับ ถ้าเป็นโครงการอื่นก็อันนั้นก็ว่ากันไปนะฮะขึ้นอยู่กับสถานการณ์ครับนี่คือข้อมูลล่าสุดที่นำมาฝากกันอย่าลืมนะครับ วันนี้ได้เงิน615เนี่ย มีเบี้ยผู้พิการนะครับ200เนี่ยก็สามารถ ใครที่เบี้ยผู้พิการสามารถถอนเงินสดได้นะครับส่วนไอ้ค่าน้ำค่าไฟตรงนี้ก็มาย้ำเตือนถ้าใช้ไม่ถึง คุณก็จะใช้ฟรีนะครับในบิลที่จะมารอบล่าสุดของเดือนนั้นคุณก็ไม่ต้องจ่าย ใช้ฟรีไปเลยครับ แล้วก็เงินค่าเดินทางถอนเป็นเงินสด ไม่ได้ บัตรคนจนบัตรเก่าดูหลังวิดีโอนี้อย่าเพิ่งทิ้งบัตรเงินดิจิตอลได้จริงเมื่อพรรคเพื่อไทยขึ้นนะครับมาจัดตั้งรัฐบาลแล้วก็โครงการอะไรได้เงินอีกบ้างนะครับก็ยังไม่มีในช่วงเวลานี้นี่คือข้อมูลล่าสุดที่นำมาฝากกันสำหรับวันนี้สวัสดีครับ